To love somebody
แม่ต้อง เปิดอะไรอ่ะเปิด
the way I love
ไม่ต้องเปิดเลยเอาให้แบบนั้นเลยลูก อ่ะเข้ามา เข้ามาใกล้ๆ อันนี้ไง คิวต้องจับขวดไว้สองมือสิลูก
To Love Somebody นะครับจาก
เอาคิวถือสิลูก
The Bee Gees ครับ
เดี๋ยวชายจะจับนะ
อ้าวคิวจะให้ไม่ใช่เหรอลูก
ไม่จับด้วย
อ่ะเข้ามาใกล้ๆเร็ว
ไม่มีด้วย
สำหรับท่านที่มาตลาดน้ำคลองลัดมะยมโซนนะครับก็
ไปเลยหนูเข้าไปเลยเข้าไป
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ
เอาไปให้ลูกหมูก่อนก็ได้ลูกหมูตัวเล็กๆอ่ะนั่งลงนั่งลง
มีร้านอาหารมากมายนะครับ ให้ท่านได้ลองชิม เครื่องดื่มนะครับพร้อมเครื่องดื่ม
เอ้ยป้อนลูกหมู ตัวนี้ยังไม่ได้กินเลยนะลูก
มันแย่งกันอ่ะมันแย่งกัน
อ่ะเร็วๆป้อนกันป้อนเร็ว
เก็บบรรยากาศฟังเพลงไปนะครับ
มันแย่งกัน แม่คะมันแย่งกัน
เข้าไปเข้าไป